โอ้ยสูงคูณสองเอ้ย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 โอ้โหโดนตัดลำตัวอ้าวนี่ขยายออกด้านข้างนั่นแหละเตะเตะโอ้โหตัวผอมลง อืมโอ้โหตัวผอมอย่าอืมเอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Tall Man Run ยืดหดตัวให้อ้วนผอมแล้ววิ่งนั่นเองนะครับผมแม่จะอธิบายเกมนี้ยังไงกันดีสำหรับในเกมนี้เราจะได้เล่นเป็นเจ้าตัวไม้ขีดตัวหนึ่งที่จะต้องทำการยืดหรือว่าขยายลำตัวนะครับให้มีความสูงหรือไม่ก็มีขนาดตัวที่อ้วนขึ้นแล้วก็ใช้ต่อสู้กับเจ้าตัวยักษ์ที่จุดปลายทางนั่นเองนะฟังดูก็อาจจะยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวเราก็ต้องวิ่งกันให้ดูเป็นเกมแนววิ่งวิ่งอีกเกมหนึ่งที่อืมท่าทางจะแปลกน่าดูก่อนที่จะเริ่มเล่นอย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการวิ่งต่อสู้ในวันนี้ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะไปเลยเพื่อนรู้สึกว่าเราสามารถทำการกำหนดการวิ่งของเราเองได้นี่ขยายตัวขึ้นขยายตัวอ้วนโอ้โหตัวโคตรหนา เฮ้ยวิ่งกระโดดอือหือไอ้อุ้ยหารสองใจเย็นกระโดดขึ้นไป อืมมาพุ่งเข้าเส้นชัยเลยเพื่อนดูสิวิ่งไปโอ้โห หัวแตก หัวหลุดโอ้โหมีการปลดล็อกไอเทมใหม่กันด้วยนะแล้วก็มีการเก็บเพชรด้านล่างตอนนี้ก็อัปเกรดนี่ความไวในการวิ่งอ่าแล้วก็ขยายตัวขึ้นเล็กน้อยคราวนี้ก็อือหือขยายตัวอ้วนขยายตัวสูงเฮ้ยตัวสูงขึ้นไปอีกเฮ้ยนี่มันโอ้โหตัวขาด อ่าตอนนี้ก็ไปเพื่อนวิ่งไปเลยปั๊บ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 โอ้โห ตัวยังใหญ่ไม่พอนะได้ประมาณเท่านี้ไหนดูซิมีร้านค้ากันด้วยโอ้โหมีพวก skin ใหม่ๆเนี่ยผมเอ้าโอ้โหกดใช้ไปเฉยแม่เป็นตัวสีม่วงแล้วก็มีการปลดล็อกหมวกใหม่ๆกันด้วยนะไปเจ้าตัวสีม่วงบรืดโอ้โหเจ้าม่วงยักษ์อือหือตัวสูงเฮ้ยเก็บเพชรตรงนี้แล้วก็หลบมาซ้ายเฮ้ยคราวนี้ก็ขยายขึ้นอ้วนขึ้นอีกนิดนึงเฮ้ย เจ้าอ้วนตัวสูงมาอย่างกับลูกโป่งปั๊บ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 เฮ้ยไปสู้ได้ครับผมเตะไปโอ้โห ลูกเตะตัวเล็กอ่า เรียบร้อยอุ้ยได้โบนัสกันด้วยกลับมาเป็นเจ้าตัวเดิมมาคราวนี้ก็ขยายลำตัวให้หนาขึ้นป๊าบป๊าบเออหนาพอหรือยังเอ่ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บอุ้ยเห็นการเปลี่ยนแปลงขยายลำตัวขึ้นโอ้สูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดไปเลยจ้าคราวนี้อ่าสูงสูงโอ้โหเป็นเปรต แม่เจ้าหนูเปรตสไลด์เอ้ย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 โอ้โหโดนตัดลำตัวอ้าวแม่ตัวเล็กลงอือหือตัวโคตรผอมจะไหวหรือเปล่าเอ่ยเฮ้ยไม่ไหวหัวหลุดเอือได้เพชรมานิดเดียวอืมแย่จริงๆเฮ้ยด่านโบนัสเลเวลลองเล่นดูสิไปเลยจ้าคราวนี้ปั๊บปราบมาเก็บเพชรเยอะๆแล้วก็ขยายตัวสูงว้าวเก็บเพชรสองชั้นตัวสูงขึ้นไปอีกเก็บเพชรสามชั้นครับผมนี่ไม่อยากจะพลาดสักเม็ดแล้วก็ไปเลยเพื่อนวู้ มาหดลำตัวโอ้ย ตัวโคตรขี้ก้างอือหือโอ้ยโดนแบบว่าเอ้ยมีตัวอะไรสกัดด้วย แม่คูณสองความสูงโอ้โห อุ้ยสูงสุดๆเอ้าโดนหารแม่ลงมาเหลือตัวนิดเดียวความหนาคราวนี้อุ้ยพอหรือเปล่าเออ แม่ไม่เพียงพอปลดล็อกหมวกนี้ไปใช้กันดูสิโอ้โห ใส่หมวกอย่างเท่ up speed อืมรัวๆไปเลยคราวนี้ปั๊บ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 โอ้ย เฮ้ยตัวแบบว่าอือหืออ้วนขึ้น นี่แล้วก็อุ๊ยอันนี้ลดลงไม่เอาปะโถ แล้วก็ว้าวผอมลงปะโถเอ้ยเฮ้ยกระโดดแม่ไม่น่าไปเก็บอือหือว้า คราวนี้เป็นมงกุฎเดี๋ยวลองใช้เป็นเอ่อตัวที่ต้องดูโฆษณากันดูสิโอ้โห ตัวนี่หืมเลื่อมๆไปเลยจ้าคราวนี้ก็เนี่ยผมมารอแบบนี้ก่อนแล้วก็ขยายตัวอือหือนี่ตัวสุดหนาว้าวยังไงโอ้ยแล้วก็ลบเจ็ดสิบห้าคูณสองความสูงกระโดดไป นี่ ตอนนี้ก็ว้าวตัวหนาสุดๆมาจะไปเตะเจ้าบอสกันหน่อยเจ้าแขนสั้น นี่วิ่งไปปั๊บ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 โอ้โห ขนาดกำลังดีเตะอ้อ เต็มศีรษะเฮ้ยสลบ ฆ่าบอสได้โอ้โหแต้มอย่างเยอะปลดล็อก skin ต่อไปโอ้โห หัวเป็นอะไรวะเนี่ยอย่างกระดวงดาวอัปเกรดความสูงไปเลยจ้า อือหือคราวนี้ต้องตัวใหญ่สุดๆแน่นอนนี่ดูสิสไลด์ลงไปอุ้ยระเบิดเพื่อนใจเย็น มาโคตรสูงหารหนึ่งแล้วก็คูณสองความอ้วนนี่น่าจะได้แต้มเยอะกันอีกแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหรอดตายครับผมมาเตะแรงๆอู้ดูสิคราวนี้ก็อืมได้แต้มไม่เยอะมากเฮ้ยโบนัสเลเวลนี่มีพวกด้วย <laughs> มาเรามาขยายความสูงกัน เนี่ยผมโอ้ยตัวนี้ช่วยเก็บนี่ขยายออกด้านข้างโอ้โหยังสูงเลยเพื่อนปั๊บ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 มาช่วยกันสู้หน่อยอย่า นั่นแหละเตะเตะโอ้โหตัวผอมลง อืม วิ่งเข้าปราสาทแม่มีโหมดอะไรแบบนี้กันด้วยนะ อืม แปลกจริงๆ เปลี่ยน skin ใหม่อีกหน่อยสิ โอ้โห ตัวอะไรวะเนี่ย สีแบบออกทองแดง นี่ขยายลำตัวด้านข้าง อุ้ย เริ่มแบบว่า อื้อหือ ตัวโคตรหนา แม่อย่างกระนักกล้าม ความสูงมาก่อน ขยายข้าง ขึ้นสูงอีก ขยายตรงนี้อีก อืม เลือกอะไรดี ความสูงสองเท่า <laughs> ตัวยาวขนาดนี้ แม่เป็นไส้กรอก ปั๊บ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  โอ้โห ตัวยังหนาอยู่ คราวนี้เตะแรงครับผม ขาเบลเลอร์เทอร์ เฮ้ย ดูสิ โอ้โห แต้มอย่างเยอะ เปลี่ยนเป็น skin สีดำหน่อยสิ มาแล้วจ้า เจ้าตัวสีดำสุดเท่ up speed การวิ่งนิดหน่อย แล้วก็ไปเลยจ้า ปรืด โอ้โห เฮ้ย มีแบบว่า โอ้ย ลงน้ำด้วย นี่ ตัวสูงขึ้น อุ้ย ด้านหน้านี่ ยังไงเอ่ย เฮ้ย เอือโดนตัดไปส่วนหนึ่ง ไม่เป็นไร คราวนี้ แม่จะพอแบบว่า ไปหาบอสได้หรือไม่ ตัวยังหนาอยู่อีกแล้ว ลูกเตะ เออศีรษะเต็มๆ กลับมาเป็นตัวเดิม ลองใส่หมวก อืม บาบาเลียนดูสิ โอ้ อย่างเท่เลยเพื่อน ไป มา คราวนี้เน้นสูงๆ แล้วก็ปราบปราบปราบอุ้ย มีแบบว่าศัตรูเพียบ ใจเย็นหลบก่อน นี่สูงขึ้นอีกขั้นหนึ่ง แล้วก็กระโดด ว้าว ระวังไม้พวกนี้ อือหือ ความสูงคราวนี้จะช่วยให้ไปถึงบอสได้หรือไม่ ว้า สูงอย่างเดียวไม่ได้ต้องหนาด้วยนะ ไปเลยจ้า กระโดดปรืบ คราวนี้เน้นตัวหนาๆแล้วกันนะอุ้ย ปึ๊บปึ๊บโอ้ย ได้สองอย่างเลยหรือเปล่า ปึ๊บนะหลบมาทางนี้ อุ้ย เน้นความสูงกันอีกแล้วล่ะ โอ้โห แม่แต่ก็ไม่น่าจะรอด อุ้ย สูงสูงเก็บเพชร อืม โอ้โห ตัวผอม อย่า อืม ยังจะมาเตะเจ้านี่ได้อีก ยอดเยี่ยมจริงๆ ลองเล่นแบบตัวสายลุ้งกันบ้างสิ นี่ โอ้ย ลุย อ่า คราวนี้เป็นด่านเก็บเพชร อื้อหือ วิ่งซ้ายขวาแบบนี้ แล้วก็ตัวสูงสูง แม่เน้นแบบว่าตัวสูงตลอดเลยนะ ด่านพวกนี้ เข้าเส้นชัย คราวนี้ก็ เนี่ยผม แม่อยากจะเน้นความหนาแต่ก็ มันอยากจะให้เราใช้ความสูงเหลือเกิน นี่ โอ้ย สูงคูณสอง ไปเลยจ้า เจ้าตัว เจ้าตัวตัน ปั๊บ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  อือหือ ลูกเตะเอ้ย อยากจะให้มันหนากว่านี้อีก ดอนที่สิบเจ็ด โอ้ย เก็บความสูง แล้วก็ความหนา อือหือ ครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งที่ตัวเรานี่หนาที่สุดก็เป็นได้ เอาละ ลงต่อเนื่อง โอ้ย โอ้ย ตัวโคตร อื้อหือ โคตรอ้วน เฮ้ย วิ่งไปเลย วิ่งช้านิดหน่อยไม่เป็นไร มา เจ้าตัวแบบสุด อื้อหือ สุดอ้วน เข้าเส้นชัยไป นี่ตัวหนา ลูกเตะ อืมคราวนี้รุนแรงอู้สุดยอดอุ้ยแรงสุดๆ up speed เยอะๆ อืมโอ้โห up speed แบบเต็มที่ เป็นไง คราวนี้การวิ่ง ว้าวทำได้เร็วขึ้นนะผมอ่าแล้วก็ นี่ปรืดโอ้โหจะเน้นสูงไปไหนโอ้ยคราวนี้เป็นตัวที่ยาวที่สุดเท่าที่เคยมีมาใช่ไหมอ่าแล้วก็เตะได้อีกแล้ว มาเลย นี่ได้เพื่อนฝูงมาหนึ่งมาแล้วก็เพิ่มความสูง เพื่อนคราวนี้ก็สูงขึ้น <laughs> ปั๊บปั๊บปั๊บอืมสูงขึ้นไปอีก หนาขึ้นไป ตัวยังใหญ่แล้วก็ลดความสูงมาเล็กน้อย อุ้ยอ้าวมีคนนึงเอ้ยรู้สึกว่าอืเก็บพลาด ไม่เป็นไรอุ้ยอุ้ยเออช่วยเพื่อนหน่อย นี่นี่นี่ <laughs> โอ้ยแม่ตัวเล็กเหลือนิดเดียว ด่านนี้เป็นด่านสุดท้ายแล้วกันนะ ไปเลยจ้า โอ้โหเอ้ยเส้นทางสุดอันตรายปรืบอืมตรงนี้ก็เฮ้ยเออความสูงโอ้ยแม่ยืดหดยืดหดโอ้ยแล้วก็สูงเพิ่มแม่ทำไมความหนามาได้แค่นี้แย่เหลือเกินต่อสู้ภายในเมืองมาเตะเจ้าบอสกันหน่อยอ้า ไม่ถึงโอเคนะครับผมก็สำหรับใครที่แม่อยากจะลองเล่นเกมนี้กันดูก็สามารถดาวน์โหลดกันได้ที่ใต้คลิปกันเลยนะรับรองเลยว่า สนุกสนานเพลิดเพลินกันอย่างแน่นอนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการแนะนำเกมสนุกๆในคราวหน้านะครับผมในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ